สวัสดีครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะครับ จากกรณีที่ตึกสตงถล่มนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจากเหตุแผ่นดินไหวนะครับ สำหรับผมครับ ผมมองอีกมุมหนึ่งครับว่าการที่ตึกสตงถล่มไปเนี่ยครับ ก็ต้องถือว่าเป็นเดชะบุญมากๆแล้วนะครับ จากอะไรครับ ลองมาคิดตามผมดูนะครับ ตึกสตงเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นสภาพที่โครงตึกสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็สร้างถึงยอดแล้วเนี่ย ในทางการก่อสร้างเนี่ยถือเป็นช่วงที่ตึกเนี่ยมีความแข็งแรงที่สุดนะครับ เพราะว่าไอ้ที่คุณเห็นว่าเป็นตึกที่ complete เนี่ยนะครับ มันเป็นการเอาชิ้นส่วนอื่นมาปะครับ เช่นกำแพงนะครับ กระจกมานะครับ แต่จริงๆแล้วโครงตึกก็จะเป็นอย่างที่ตึกสตงครับฉะนั้นการที่ถล่มแน่นอนครับ ก็เกิดจากการที่ก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปตามสืบกันอีกนะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไร เป็นเพราะว่าเหล็กจีนที่เป็นเหล็กปลอมเข้ามาหรือเปล่า บริษัทที่มารับเหมาก่อสร้างเป็นยังไงครับ ได้ข่าวว่าเป็นห้องแถวด้วยนะครับ แต่ก็อีกข่าวหนึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบรัฐวิสาหกิจของจีนนะครับ ซึ่งทางจีนเองก็มีการปิดข่าวอยู่ครับอ้าวให้คุณคิดง่ายๆนะครับเราตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไป สิบแปด คนนะครับ แล้วก็สูญหายเนี่ยราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ชีวิตนะครับ ซึ่งก็คิดว่าก็คงจะเสียชีวิตไปหมดแล้วล่ะครับ เมื่อผ่านไปหลายวัน คือยอดความสูญเสียณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ขอให้เจอคนรอดแล้วกันครับ แต่เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าแผ่นดินไม่ไหวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ แต่กลับไปไหวสักต้นปีหน้าหรืออีกปีหนึ่งแทน แล้วตึกสตงตึกเนี้ยสร้างเสร็จ ตึกนี้เนี่ยมีความสูงประมาณ สามสิบ กว่าชั้นนะครับ ให้เราคำนวณคร่าวๆครับ ถ้าชั้นหนึ่งเนี่ยครับมีคนอยู่สัก สามร้อย คนนะครับ สามสิบ กว่าชั้นเนี่ยจะสามารถรองรับคนได้เนี่ยนะครับ ถึง เก้าพัน คนนะครับ เอาเรทแค่คนอยู่แค่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอครับ ก็อยู่แค่ สี่พันห้าร้อย คนครับ ผมตัดให้อีกเลย สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันห้าร้อย คนเลย ก็จะมีอยู่ประมาณ สามพัน คนณวันทำการครับ นี่คือ average ของช่วงปกตินะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาครับ ตึกถล่มครับ เราจะไม่เสียแค่นี้ครับ จะมีจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยครับ สามพัน คนขึ้นแน่นอนในตึกนี้ครับ เรื่องอาจจะยิ่งใหญ่กว่านี้ครับ เห็นไหมครับ ถึงบอกว่ามันเป็นเดชะบุญนะครับ เราก็เห็นครับว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีข่าวว่าอาคารศูนย์ราชการหรือว่าหลายๆที่เนี่ยครับ ก็เริ่มมีรอยร้าวให้ปรากฏครับ มันก็สะท้อนให้เห็นครับว่าในวงการรับเหมาก่อสร้างของราชการนะครับ ก็มีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลเยอะครับ ผมว่างานนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ทำกันเหมือนแค่ผักชีโรยหน้านะครับ เราคงจะได้เห็นใต้ภูเขาน้ำแข็งนะครับ ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะเลยครับ